โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สำหรับใครที่ชอบใช้ แอป Google นะครับในการค้นหาข้อมูลหรือเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นการดูข่าวดูอะไรต่างๆนี้ นะครับบางทีนะครับ เราไม่เคยได้ล้างข้อมูลในการ เข้าเว็บนะครับหรือเข้ารหัสอะไรต่างๆนะครับมันก็อาจจะทำให้Google เราที่เราใช้งานอยู่นี่มันอาจจะช้าดังนั้นเราต้องไปล้างข้อมูลนะครับหรือการล้างประวัติการท่องเว็บนั่นเอง นะครับก็ให้เราคลิกไปที่3จุดด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วเลือกไปที่ประวัติการเข้าชม มันก็ จะเจอนะครับว่าวันที่นี้เราได้ เข้าเว็บนี้นะครับ วันที่นั้นวันที่นี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับบางคนก็เข้าตั้งแต่ มีมือถือมาไม่รู้กี่ปีมาแล้วนะครับก็ไม่เคยลบสักทีนะครับ วันนี้ถ้าใครดูก็ รีบไปทำนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปให้เราคลิกนะครับล้างข้อมูลการท่องเว็บ นะครับ ถ้าเป็นแบบพื้นฐานมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีประวัติการเข้าชม คุกกี้ของเว็บไซต์ต่างๆรูปภาพที่มันเป็น ไฟล์แคชอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถล้างข้อมูลได้เลยนะครับแล้วให้เราเลือกตรงช่วงเวลาด้วยนะครับว่าเราจะเลือกช่วงเวลาไหนนะครับก็ติ๊กไป7วันที่แล้วเราเข้าเว็บไซต์ใน เราเข้าเว็บไซต์ไหนบ้าง นะครับมันก็จะลบเฉพาะ7วันที่แล้วที่เราเคยเข้า นะครับหรือใน1วันเราเข้าอันไหนมันก็จะลบเฉพาะอันนั้นนะครับ ใครจะลบตั้งแต่ต้นก็ได้นะครับถ้าใครไม่เคยลบ 2-3 ปีเนี่ยเวลาคลิกลบเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับต่อมาถ้าเป็นขั้นสูงนะครับ ขั้นสูงเนี่ยมันก็จะมี รายละเอียดเยอะมากนะครับพวกรหัสผ่านอะไรต่างๆที่เราใช้ Google เนี่ยเข้า Facebook ค้างไว้ แต่ไม่เคยออกนะเราก็ใช้แบบวิธีขั้นสูงในการล้างทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะหายไปเลย นะครับตัวอย่างดูนะครับ ตอนนี้ เนี่ย ผมเข้าช่อง YouTube ผมอยู่นะครับมันมีบัญชี Google ค้างไว้ นะครับถ้าผมลอง ล้างข้อมูล แบบขั้นสูงก็คือตั้งแต่ต้นเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ปึ๊บกดล้าง แล้วก็ ล้าง เห็นไหมครับ หน้าที่เราเข้าชม มันจะปรากฏที่นี่นะครับ แต่อันนี้ก็คือเราล้างหมดแล้ว นะครับ ทีนี้ เราก็ ดูบัญชีนะครับ บัญชีที่ผมเข้า Google ไว้มันก็จะหายแล้ว นะครับ เข้าไปครับ เปิดแท็บมา ทีนี้ลองเข้า Google นะครับ พิมพ์หน้า Google ดูนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ไปที่หน้า Google แบบนี้นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ มันจะให้ลงชื่อเข้าสู่ระบบ แสดงว่าเมื่อกี้เราล้างข้อมูลแบบขั้นสูงเนี่ย มันจะล้าง ให้เราดำเนินการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไรต่างๆที่เราเคยเข้าในแอป Google เนี่ยนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ เผื่อมีประโยชน์นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ